งานดีเงินดีงานเบาใครจะจ้างพวกเขาคนนี้ละง
งาน
งานหนักงานเหนื่อยงานนานไม่เป็นคนเกียจค้านทำแต่ก็ทำเอา
งานเหนื่อยงานนานไม่เป็นคนที่ข้านทำได้ก็ทำเอา
งานเหล็กงานหินงานทรายงานปูนงานไม้ทำแต่ก็ทำเอา
เออ
งานดีเงินดีงานเบา
ขี่ช้างขี่ช้างอ่ะ
งาน งานเบาใครจะจ้างพวกเขาคนนี้ละนา
ช้างช้าง
ช้างขึ้นเขา
นี่เราไปไหนกันวะ
วัดพระใหญ่ไง
อ๋อ
บิ๊กบุดดาบิ๊กบุดด้า
บิ๊กบุดโด ส่ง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 หน่อยส่งหน่อย
โอ้โห
โอ้
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อยได้
ย เอาใหญ่เลยอะ โอ้
โอ้ยเหี้ยดีบายุ
ยเอ้ ย
เหี้ย
ด้วย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจังไร
บายุด้วยบายุด้วย
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้สัส
โอ้ แล้วเขาว่าเก็บฝรั่งไปหนึ่งสแปร์
เดี๋ยวคัดไม่
โอ๊ย เข้ามาหมดแล้วเนี่ย
ไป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 ลำโพงเคลื่อนที่ได้ด้วยเนี่ย
โอ้โหเรามองกันดี
ลำโพงเคลื่อนที่
โอ้
โอ้โห
เออให้คุยดิ
โอ้ยแต่ฝรั่งต่อย
มันวิ่งไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
ถ้ามันเปิดกระจกได้มันจะเจ๋งเลยเนี่ย
โอ้โหอย่างไรเต๋อ
เปิดได้ไงนะปิดไม่ได้
พระใหญ่พระใหญ่พระใหญ่
คน อุดรหนองคาย
กาฬสินธุ์สุรินทร์ศรีเกษตร
สุเขตสุแคว้นแดนที่
เดี๋ยวจะพามานั่งกินที่นี่มาดูพระธาตุอินแขวนเมืองไทย
เฮ้ยมีร้านตัดผมด้วยวะ
หน้าเกิด
เอ็มเล็กเอ็มเล็กเอ็มเล็ก
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่
เฮ้ย
ไม่ชัด
ชัด ที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะ
มึงไม่เข้าแรงๆแล้วมึงดึงเบรกมือวะ
ได้
โอ้โห
ขยับขาเธอเป็นรูปตัว
ไอ้เหี้ยโลข้างทางกันนะ
M R O ชัดๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้าย
แล้วก็ ข้างซ้าย
โอ้โหคนขับมันมาก
นั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหน
แน่นอน
นั่น
โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว
เออ
M R O ชัดๆให้เป็นรูปตัว M ขอ ฉันแค่จะขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆช่วยขยับขาเป็นรูปตัว M
ถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่นี่เต๋อมา
ได้ ไหม
มาฟังยังไม่เสร็จเหรอ
และฉันจะไม่ขออะไร
ยัง
มันคือคำพูดจากใจ I just wanna see you sexy lady baby ไม่มีใคร baby I'm solo baby I'm high ยิ่งกว่าเสกโลโซไม่สำคัญว่าเกิดก่อนเกิดหลังแต่ฉันไม่ได้ที่ Mary Jane ไว้ที่ห้องฮาวเวิร์ดวัน
ตอนวันนั้นก็พาเพื่อนมาแล้วก็มาแค่นี้แล้วก็วนลงกันเลย
ที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนะที่โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว
โอ้ย
M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนที่โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M
เนี่ย
ไอ้เหี้ยตี
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
แดดเอาแดดลมหน่อยถอยดิถอย
ว่าเฮียการตัดสินใจตรงนี้แย่มากเลยนะ
เหี้ย
ขยับห่างเลยก็ทำมันยาก